ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหนึ่งผู้ใจบุญครับที่เขาบอกว่าเป็นการ อ่าบริจาคนะครับให้ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่พึ่งประกอบอาหารเลี้ยงผู้อพยพในพื้นที่เกือบเป็นชาวอุบลเช่นเดียวกันครับไก่พื้นที่ชายแดนแปรรูปไก่พื้นบ้านส่งตลาดชุมชนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำครับ เกษตรกรชาวอุบลราชธานีครับผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงไก่พื้นบ้านจำหน่ายบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหันมาชำแหละส่งขายตามตลาดนัดชุมชนนะครับพ่อค้าร้านค้าและก็ บริจาคให้กับศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงผู้อพยพในพื้นที่ซึ่งการเลี้ยงไก่บ้านครับจะเป็นธุรกิจครอบครัวที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้และก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนอีกนำคุณแม่ไกรสอนครับเพิ่นได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทุกมื้อนะครับสิมีพ่อค้ามารับซื้อไก่ทางโตที่หน้าฟาร์มโดยให้ราคากิโลกรัมละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทซึ่งราคาตามท้องตลาดทั่วไปก็ขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นปัจจุบันก็หันมาชำแหละไก่ส่งออกให้พ่อค้าตามตลาดนัดชุมชนและการบริจาคชุดรักษาความสงบเรียบร้อยประจำหมู่บ้านหรือว่าชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านและการบริจาคไปประกอบอาหารนะครับเลี้ยงผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวถึงแม้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับยังคงมีความตึงเครียดกสิซอยเหลือผู้อพยพและก็เจ้าหน้าที่ต่อไปอันนี้ครับก็เป็นคำกล่าวของคุณแม่ไกรสอนนะครับเพิ่นได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าแนวนี้นะครับ